ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทีวี360องศานะคะที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะแล้วก็มาร่วมรณรงค์กันนะคะให้คนไทยเนี่ยแล้วก็ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจนะคะให้รักโลกมากขึ้นนะคะเพราะถ้าไม่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะก็จะไม่มีการกระตุ้นทำให้ผู้คนเกิดความสนใจผู้คนก็จะใช้ชีวิตอย่างปกตินะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะที่สนใจนะคะที่อยากจะให้โลกของเราเนี่ยมีมลภาวะที่ดีมีสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะถ้าใครสนใจก็มาที่นี่ได้นะคะ ถ้าเรารักโลกเหมือนรักตัวเองอะไรเงี้ยก็อย่างที่พลอยทำก็จะใช้ถุงผ้าถุงพลาสติกบางทีเนี่ยเอาไปมันก็ไปกองกองอยู่ที่บ้านเราก็ทำได้แค่ เอามารีไซเคิลก็คือเอาใช้เป็นถุงขยะหรือว่าต่างๆนานาแต่ว่า ถึงแม้กระทั่งจะใช้เป็นถุงขยะแต่มันก็ยังเป็นขยะที่มันจะแบบ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ถ้าเป็นไปได้ไปช้อปปิ้งซื้อของอะไรเงี้ยก็พกถุงผ้าไปอะไรเงี้ยค่ะก็ดีเหมือนกันนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทีวี360องศานะคะที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะแล้วก็มาร่วมรณรงค์กันนะคะให้คนไทยเนี่ยแล้วก็ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจนะคะให้รักโลกมากขึ้นนะคะเพราะถ้าไม่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะก็จะไม่มีการกระตุ้นทำให้ผู้คนเกิดความสนใจผู้คนก็จะใช้ชีวิตอย่างปกตินะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะที่สนใจนะคะที่อยากจะให้โลกของเราเนี่ยมีมลภาวะที่ดีมีสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะถ้าใครสนใจก็มาที่นี่ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเรารักโลกเหมือนรักตัวเองอะไรเงี้ยก็อย่างที่พลอยทำก็จะใช้ถุงผ้าถุงพลาสติกบางทีเนี่ยเอาไปมันก็ไปกองกองอยู่ที่บ้านเราก็ทำได้แค่
เป็น
เอามารีไซเคิลก็คือเอาใช้เป็นถุงขยะหรือว่าต่างๆนานาแต่ว่า ถึงแม้กระทั่งจะใช้เป็นถุงขยะแต่มันก็ยังเป็นขยะที่มันจะแบบ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ถ้าเป็นไปได้ไปช้อปปิ้งซื้อของอะไรเงี้ยก็พกถุงผ้าไปอะไรเงี้ยค่ะก็ดีเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะ นี่ก็คือชุดสีเขียวของคุณ Ploy chermarn นะคะ
ค่ะชุดนี้ก็
สวยงามมาก ๆต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ ร้าน Finale Wedding Studio นะคะ ชุดสวย ๆ แบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อวานน้องพลอยก็ใส่นะคะแล้วก็เป็นชุดที่แสดงถึงคอนเซปต์ว่ารักโลกนะคะโลกมีความสวยงามให้เราดูสิคะมีดอกไม้สวยงามด้วยนะคะ เอาละค่ะและนี่ก็เป็นชุดที่เมื่อวานนี้โอ้โหสวยมากๆนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณทีมงานนะคะ